สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน ก็มาพบกับครูอิฐนะคะ เรียนออนไลน์อนุบาล 2 ค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ครูอิฐจะพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้เรื่องรูปทรงแสนกลค่ะ เด็กๆ รูปทรงนะคะ ถ้าพูดถึงรูปทรงนะคะ เรารู้จักแล้วใช่ไหมคะว่ามีรูปทรงอะไรบ้าง เด็กๆลองบอกครูอิฐได้ไหมคะว่ารูปทรงนะคะที่เด็กๆรู้จักแล้วก็ รู้ดีมีรูปทรงอะไร อันแรกเลยคือรูปทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วงกลม แล้วก็ต่อไปเป็นรูปทรงอะไรคะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วรูปทรงอะไรอีกคะ สี่เหลี่ยม เดี๋ยววันนี้นะคะครูอิฐจะให้เด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ว่ารูปทรงวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมทำอะไรได้บ้าง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอิฐนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ได้มารู้จักเรื่องราวของครึ่งวงกลมจุดสีแดงค่ะ เด็กๆนะคะ เจ้าครึ่งวงกลมนะคะ จุดสีแดง เจ้าครึ่งวงกลมจุดสีแดงนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรได้ ครึ่งวงกลมสีแดงนะคะ ก็ได้ไปดูรูปทรงอื่นๆ ครึ่งวงกลมสีแดงได้ไปเห็นนะคะว่าเจ้าวงกลม เป็นอะไรได้หลายๆอย่าง วงกลมเป็นได้ทั้งลูกบอล ทั้งนาฬิกาเป็นลูกโป่งก็ได้ดีจังเลย เป็นรูปผลไม้ก็ได้ด้วย โอ้ แล้วรูปสามเหลี่ยมอีกล่ะ รูปสามเหลี่ยม โอ้เป็นอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ดูสิ เป็นเสาธงก็ได้ เป็นขนมเค้กก็ได้ด้วย เป็นหมวกได้ด้วย หมวกที่ไว้ไปกินเลี้ยงได้ด้วย เป็นอะไรได้อีก เป็นบ้านได้ด้วยนะ เป็นหลังคาบ้านได้ด้วย ดีจังเลย ครึ่งวงกลมก็ได้ไปเห็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมเป็นอะไรได้ตั้งหลายหลายอย่างเลย เป็นอะไรได้นะ ดูสิ เป็นโต๊ะได้ด้วย เป็นหนังสือที่อ่านได้ด้วย เป็นทีวีที่เราเอาไว้ดูทุกวันได้ด้วย หรือเป็นหน้าต่างบ้านได้ด้วยดีจังเลย รูปทรงต่างๆทั้งสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม ช่างดีจังเลย เป็นอะไรได้กว่าที่คิด เจ้าครึ่งวงกลม รู้สึกว่าตัวเองนี่ไร้ประโยชน์ ทำอย่างไรเราถึงจะเป็นได้เหมือนเจ้าวงกลม รูปทรงอื่นๆ หรือสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม ค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าครึ่งวงกลมทำยังไงนะ ครึ่งวงกลมทำยังไงนะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูต่อไปนะคะ เด็กๆว่าครึ่งวงกลมทำยังไง ครึ่งวงกลม เห็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นอะไรได้ตั้งหลายๆอย่าง รูปทรงสามเหลี่ยมก็เป็นอะไรได้ตั้งหลายๆอย่าง แล้วเจ้าครึ่งวงกลมสีแดงล่ะเป็นอะไรได้ เป็นอะไรได้ ครึ่งวงกลมคิดเท่าไหร่ คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เอ๊ะ แล้วเราจะเป็นอะไรได้บ้างนะ ครึ่งวงกลมคิดไปเดินไป คิดไปเดินไป จนเดินไปเจอกับเต่ายืนอยู่ เจ้าเต่าเล่าให้ครึ่งวงกลมว่า เมื่อเช้านี้ ฉันอยากจะปีนต้นไม้เหมือนลิง แต่ฉันก็ล้มลงมากระดองแตกไม่เป็นท่าเลย เจ้าครึ่งวงกลมก็เลยถามเจ้าเต่านะคะว่าแล้วฉันจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะ เจ้าเต่าบอกว่าช่วยได้ดีเลยแหละ ช่วยมาเป็นกระดองให้ฉันหน่อยได้ไหม เพราะกระดองฉันแตกแล้ว ครึ่งวงกลมก็เลยเป็นกระดองให้กับเต่า เจ้าเต่าดีใจมากเลยนะคะเด็กๆ ครึ่งวงกลมรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์แล้วนะคะ ต่อไปครึ่งวงกลมก็เดินไปอีก ไปเจอกับกระต่าย กระต่ายทั้ง3ตัวนะคะ กระต่ายทั้ง3ตัวนะคะ ก็กำลังหาฝาหม้อไว้ต้มผัก ครึ่งวงกลมก็เลยเอ่ยขึ้นว่า ฉันจะช่วยอะไรได้มั่ง กระต่ายทั้ง3ตัวบอกว่าช่วยเป็นฝาหม้อให้ได้ไหม ครึ่งวงกลมไม่กลัวความร้อนนะคะ เป็นฝาหม้อต้มผักให้กับกระต่าย กระต่ายก็ได้ผักที่ต้มสุกแล้วกินจนอร่อยนะคะ ครึ่งวงกลมรู้สึกดีใจที่ตัวเองได้ทำประโยชน์ให้คนอื่น ครึ่งวงกลมก็เลยได้ไปทำอะไรให้อีกหลายๆทั้งจิงโจ้ รวมทั้งได้ไปช่วยเหลือนะคะ พระราชา จนพระราชาแต่งตั้งให้ครึ่งวงกลมเป็นมงกุฎเลยนะคะ เด็กๆ ลงเป็นนิทานฉบับย่อนะคะ เรื่องนิทานครึ่งวงกลม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่ครึ่งวงกลมนะคะ ได้ออกไปสู่โลกภายนอก ทำให้รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้อีกเยอะ แล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยค่ะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะทำอะไรได้ อะไรที่เราคิดว่าทำไม่ได้ แต่ถ้าเราฝึกเราก็จะต้องทำได้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆวันนี้นะคะ ครูอิฐมีรูปทรงวงกลมนะคะ มาพาเด็กๆวาดค่ะ ค่ะ เรามาเอารูปทรงวงกลมรูปเล็กก่อนเลยนะคะ รูปทรงวงกลมลูกเล็ก มาวาดเป็นหนอน อันนี้ใช่ไหมคะ เป็นรูปทรงเราทำตาให้กับวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็ทำตาอีกข้างนึงนิดนึง หรือว่าเอาตาข้างเดียวก็ได้ เพราะจะเห็น ฝั่งข้างเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต่อวงกลมอัน ต่อไปที่อันนี้จะเป็นตัวหนอนนะคะ เด็กๆวาดอย่างนี้นะคะครูอิฐจะเอา5วงนะคะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตัวหนอน เสร็จแล้วหนอนมีหนวดใช่ไหมคะ เราก็วาดหนวดให้หนอนเลยค่ะ นะคะ ท่านี้หนอนไม่มีขา เวลามันกระดึบ มันก็จะมีตัวอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีหยักๆตรงข้างล่างของท้องมันอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วหนอนมันไม่มีขานะคะ ก็จะทำเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ตัวหนอน เด็กๆก็สามารถที่จะระบายสีตัวหนอนได้เลยนะคะ ครูอิฐก็จะเอาสีเขียวนะคะ เอาสีเขียวระบาย สีเขียวสีเดียวเด็กๆจะเอาเป็นสีเขียวหรือสีตามใจตัวเองได้เลยนะคะ เราก็จะระบายสีนะคะ วาดเสร็จแล้วเราก็จะระบายทั้งตัวเลยนะคะ อันนี้เป็นวงกลมวงเล็กนะคะ เด็กๆ วาดวงกลมนะคะ มาต่อกัน ตามจำนวนที่เราอยากได้ แล้วเราก็วาดต่อเติมหน้าตาให้กับมันนะคะ อันนี้คือเราได้หนอนแล้วนะคะ 1ตัว แต่ถ้าจะให้สวยเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ เราต้องเน้น ทำเหมือนมีขา แต่จริงๆแล้วหนอนมันไม่มีขาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำแล้วมันสวยกว่า เราก็ทำเหมือนมันมีขานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วหนอนไม่มีขา อันนี้เราก็จะวาดหนวด ของหนอนนะคะ หนอนมันจะคล้ายกับจะมีหนวดด้วยนะคะ แล้วก็ทำตาให้ชัดเจน ทำปากให้มันด้วยนะคะ แล้วเราก็เอาสีนะคะ เน้น ตรง ขอบวงกลมให้กับ ตัวหนอนนะคะ ทุกอันเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่นะคะคือตัวหนอนได้แล้วนะคะ 1ตัว ต่อไปจะเป็นวงกลมวงใหญ่ที่ วงกลมวงใหญ่นะคะครูอิฐจะ วาดเป็นคนนะคะ วาดใบหน้านะคะ ทำตาก่อนเลยค่ะ สองข้างเห็นไหมคะ แล้วก็ทำปากค่ะ แล้วก็มีจมูกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดตรงผม สมมุติว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะวาดผมยาวนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะวาดผมสั้น อันนี้ครูอิฐจะวาดเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงก็มีผมใช่ไหมคะ นี่เราจะวาดเป็นคนเป็นผม แล้วก็มีหน้าม้านะคะ นี่นะคะหน้าม้า เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือ วงกลมที่แปลงร่างเป็นใบหน้านะคะ จากวาดรูปจากรูปทรงวงกลม เราก็จะได้รูปใหญ่เราจะได้เป็นใบหน้าของคนนะคะ รูปเล็กเราก็จะได้เป็นตัวหนอนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การวาดรูปนะคะ จากรูปทรงวงกลมครูอิฐก็มีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กวาดรูปทรงวงกลมวงเล็กและวงใหญ่ วาดเป็นหนอน วาดเป็นใบหน้าคน ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูอิฐนะคะ วาดเป็นรูปทรงอะไรที่เด็กๆคิดว่ารูปทรงวงกลมควรจะวาดได้ วาดมาแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูอิฐนะคะ ส่งมานะคะ เป็นการบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งมา แล้วถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ กิจกรรมการวาดภาพจะช่วยทำให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิแล้วก็จะทำให้รู้สึกมีความสุขกับการได้ทำงานศิลปะด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับรูปทรงเลขานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ครูอิฐก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ วันนี้ครูอิฐลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ